สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ ครัวข้าวหอมนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านนะครับร้านนี้นะครับจะตั้งอยู่บริเวณท้ายหาดวอนนภานะครับซึ่งผมขับรถมาจากกรุงเทพนะก็ประมาณ80กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ครับนี่นะครับร้านข้าวหอมนะผมเดินมาถึงแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับที่จอดรถจะอยู่ตรงข้ามนู้นนะเนี่ยนะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับก็จะถึง นี่หน้าร้านอยู่ตรงนี้เลยนะเดินเข้าไปได้เลยนะครับผมซึ่งคุณแม่นะครับพูดถึงบ่อยมากแล้วก็อยากมามากนะครับเพราะเห็นมาจากตอนะครับวันนี้มีโอกาสได้ผ่านมาก็เลยแวะพามารีวิวนะครับร้านอาหารร้านนี้นะครับผมซึ่งโชคดีมากนะครับวันที่ผมไปเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะนะผมไปวันเสาร์นะครับถึงประมาณ 3:30 นะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศดีทีเดียวนะครับลมดีมากนะครับผมนะครับร้านจะอยู่ติดกับริมทะเลเลยนะครับผมนะครับ ภายในร้านนะครับก็จะมีแบบหมึกช็อตมีของสดวางเรียงรายอยู่ในตู้นะครับเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า บรรยากาศภายในร้านจะเป็นยังไงแล้วก็อาหารเนี่ยครับที่เราจะทานกันนะครับ จะมีอะไรบ้างแล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ราคาอาหารเป็นไงมั่งคุณแม่
หรอไม่แพง
แพงปะ
ไม่แพงหรอ
ราคาประมาณไหน
นั่นนกจริงหรือนกปลอมแม่
เออเนาะ50 บาทจริงเนาะ
อันนี้อาหารจานเดียว
จานเดียวเนาะก็ธรรมดาเนาะ
ราคาปกติ
นะครับ ถ้าเป็นอาหารแบบพวก เขาเรียกอะไรนะเป็นกับข้าว 150เนาะ120
กับข้าว
150นะ
ก็ไม่แพงนะกินได้
เนาะแล้วก็บรรยากาศดีนะครับเนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ติดทะเลเลยนะครับเขาจะมีที่จอดให้นะอยู่ข้างนอกนะก่อนเราเข้ามาจะมีที่จอดให้นะครับ ครับอันนี้มาหนึ่งอย่างแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าอันนี้คือแบบ เขาเรียกอะไรนะ
ไว ไวมาก
ยอดฮิตอ่ะ นี่นะ
Signature เมนูแนะนำหมึกผัดน้ำดำ
เนี่ยเป็นหมึกผัดน้ำดำนะครับ
ครั้งแรก
นะ นี่เรามาตามรอยนี่เลยนะเขาเรียกอะไรนะ TikTok เลยนะ
ทีที
TikTok นะเห็นเขามากันนะก็เลยมาลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ
ต่อต่อ
ที่เห็นนี่น้ำดำนี่เป็นหมึกของปลาหมึกไหม ใช่ปะ
ใช
เค็มจะตาย
่
แล้วหมึกปลาหมึกกินได้ด้วยเหรอ
ก็กินได้เค็ม
อ๋อนี่นะครับ ตอนนี้มาอีกหนึ่งอย่างอันนี้ของน้องโฟนะครับนี่เป็นข้าวผัดนะครับ ไม่น้อยเนาะ
ๆเออ โฟนกินอย่างอื่นไม่ได้บอกโฟนแพ้กุ้ง
ให้เยอะนะ โฟนแพ้กุ้งนะแพ้ของทะเลนะครับอันนี้เป็นผัดผงกะหรี่นะครับนี่นะครับ
แพ้ของทะเล
น้องโฟนไม่ไหวแล้วขอทานก่อนนะ ให้ดูบรรยากาศ วิวดีไหม วิวดีมากนะครับนี่
ฟ้าบีบมะนาว
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ยังวันอยู่นะ บางคนก็เริ่มมาแล้ว นะครับตอนนี้ก็มาแล้วอันนี้เป็นต้มยำรวมนะครับ
ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลเนาะ นี่ครับ
250
นี่นะครับตอนนี้เราสั่งมาเท่านี้นะ4อย่างนะครับ นี่นะ กินไม่หมดเหรอ4คนนะเนาะไม่น้อยนะเยอะเลยอ่ะ
เยอะนะหม้อใหญ่
ใหญ่เลยอ่ะ
เยอะ เธออยากให้เธอได้ชิม
ไม่ชอบน้ำดำๆเลยกลัว
เพิ่งก็กลัวกินเถอะมันอร่อยเห็นเขากินกัน
เฮ้ยอร่อยเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ ตอนแรกไม่กล้ากินนะมันดำๆนะพอเราชิมเฮ้ยมันอร่อยนะ
นี่ก็ครั้งแรกของเราเหมือนกัน
เฮ้ยแต่มันยังมีไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ ไอเนี่ยใสๆอ่ะเขาเรียกอะไร
หลังมันนะกระเดากระดูกใช่
กระดูก มันต้องมีกระดูกเดียวไหมอ่ะ
อันนี้ก็เป็นผัดผงกะหรี่นะครับอร่อยนะหมึกดำๆอ่ะอร่อยอันนี้เป็นผัดผงกะหรี่นะ
แบงเอากุ้งอบวุ้นเส้นมา
ไม่เอาเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด นี่เป็นต้มยำนะครับเดี๋ยวจะชิมต้มยำนะ อร่อยเนี่ย อร่อยอร่อย ไม่เอาแล้วอิ่ม
มา
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
หนูไม่ไหวแล้ว หนูรับผิดชอบไปถ้วยนี้แล้ว
ไม่ไหวแล้วครับอิ่มครับสรุปว่าเยอะมากนะอาหารนะ
เยอะเนาะ
กินไม่หมดสั่งมา4อย่างกินกันไม่หมดนะครับ นะ
อันเนี้ยหมดหมดเพราะเสียดาย
ครับตอนนี้ก็เรียบแล้วครับผมนะครับ อิ่มแล้วนะกินไม่ไหวแล้วเนี่ย
เรียกเป็นหน้ากอง
ให้ดู แบบตอนนี้เกี่ยงกันกินแล้วอ่ะแบบเยอะนะ ขนาดสั่งมาแค่4อย่างเองนะเนี่ย
ต้มยำอร่อยมาก
น้ำคนบักอ่ะ แล้วก็อาหารทุกอย่างแต่ละเมนูคือเขาแบบปริมาณมันแบบเยอะนะ ตอนแรกคิดว่าสี่อย่างจะน้อยนะไม่น้อยนะครับกินกันจุกเลยอ่ะ อิ่มเลยอ่ะเนาะอิ่มเลยแต่บรรยากาศก็ดีนะติดริมทะเลเลยนะครับ
เนาะ
เดี๋ยวผมขอยืนก่อนแน่น ยืนก่อนนะครับไม่ไหวแล้วแน่นอิ่ม
นั่นไงป้าเขายืนเก็บ
อ่ะเดี๋ยวเราสรุปก่อนดีกว่าว่าที่นี่นะเป็นไงบ้างนะครับ ที่นี่นะก็เป็นชื่อร้านร้านข้าวหอมหาดวอนนะครับที่เรามาถ่ายตรงนี้นะตามรอยมาจากพีทีนะครับนี่คุณแม่มาเลย อยากมาหลายรอบแล้วแล้วก็บ่นหลายรอบแล้วก็เลยวันนี้
เอ้ยต้อง
ลองแวะมา
search ว่าร้านข้าวหอมหาดวอนท้ายหาดด้วย
ต้อง search ว่าร้านข้าวหอมหาดวอนท้ายหาดนะครับนี่นะแล้วก็อันนี้เมนูเด็ดเลยที่เขาเป็นเมนูดังนะครับเป็นปลาหมึกผัดน้ำดำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเนี่ยนะอร่อยดีนะ
กินไม่ไหวแล้ว
คิดดูครับเนี่ยคิดดูครับกินกันแบบจนเกลี้ยงอ่ะกินไม่หมดนะ
ตัวเกลียง
มันเขาให้เยอะนะครับผมก็ประมาณนี้นะพอดีวันนี้มีโอกาสแวะผ่านมานะครับก็เลยมาทำรีวิวสั้นๆให้ชมนะครับผมแล้วโอเคครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวป๊าป๊ากับครอบครัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนี่นะครับไปก่อนเลย บ๊ายบาย